เลขตัวที่ 1 ออกมาแล้วนะครับ เลข 1 ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC โชคลาภ แชนเนล ทุกคนนะครับผม วันนี้พบกันอีกแล้ว ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันพระ เดี๋ยววันนี้จะไปหาแนวทางให้กับ FC โชคลาภ แชนเนล ทุกคนนะครับ โดยการจุดธูปขอโชคขอลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ต้นแจงใหญ่ อายุประมาณ 100 ปีนะครับผม หวังว่าวันนี้จะได้แนวทางตัวเลขให้กับ FC ได้นำไปเสี่ยง หรือได้นำไปพิจารณากันนะครับ ไปดูตัวเลขกันครับผม วันนี้เราก็มาในช่วงเย็นๆนะครับ ประมาณ 5 โมงครึ่งครับ 5 โมงครึ่งของวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 นะครับผม เพื่อจะมาขอหวยในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ครับผม มาดูบรรยากาศของที่เราจะขอกับเจ้าที่ต้นแจงนะครับ ต้นแจงต้นนี้นะครับ มีอายุกว่า 100 กว่าปีนะครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อยังเป็นเด็กครับผม เดี๋ยวเราก็มาขอโชคขอลาภกับเจ้าที่กันนะครับว่าท่านจะดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดได้ในวันนี้ ไปตรงกับเลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่ 1 ในงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายนนี้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน อย่างไรก็ตามก็ขอให้ FC โชคลาภ แชนเนล ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขกันนะครับ เลขตัวที่ 1 ออกมาแล้วนะครับ เลข 1 ครับผม เลข 1 เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อตัวที่ 2 กันครับ งวดนี้น่าจะมีเบิ้ลหรือไม่ก็มีหามนะครับ ลางๆตัวเลขตัวที่ 2 ออกมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นเลข 1 เดี๋ยวเรามาลุ้นให้มันไหม้ให้หมดก่อนนะครับ ตัวที่2ก็ออกมาชัดเจนแล้วนะครับ เป็นเลข1ครับ ออกมาแล้วตัวที่1เลข1ตัวที่2ก็เลข1เดี๋ยวเราไปลุ้นต่อตัวที่3กันนะครับ ว่าจะได้เลขอะไรนะครับผม เดี๋ยวลุ้นตัวที่3ไปด้วยกันนะครับ ไม่รู้จะออกมาเป็นเลข8หรือเลข9ครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับ กำลังไหม้ลงไปนะครับ ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นเลข8นะครับ แต่ก็เดี๋ยวให้มันไหม้หมดก่อนนะครับ เลขตัวที่3นะครับ ออกมาแล้วนะครับ เป็นเลข8ครับผม118หรือ811โอ้เลขนี้มี11ด้วยนะครับ ก็อย่าลืม กับเลข1เป็นเลข7นะครับผม ก็ถือว่าเลขสวยนะครับผม ก็หวังว่า FC โชคลาภ แชนเนล ทุกคน จะชอบในเลขนี้นะครับ ขอให้ทุกคน พิจารณา การซื้อหวยมีความเสี่ยงนะครับผม วันนี้แอดต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับ